มันเล่นล่มค่อยล่มแปะ
อืมบักเขีย
โอ้ย
งามคักงามเนี่ยบักเขียริมโขงเดี๋ยวเอาโหลดบ่ต้องเด็ด พอ
เอาข้างอันท่านี้นะใส่กันขนาดแหนงขนาดแหนง
อ่านี่มันก็ได้อยู่มันถึงจะแตกแต่มันก็ได้
ได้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  ทิมเบิดแล้วนี่
เนี่ย
เมื่อพัดนี่ก็ห้าวได้
อื
กินได้ไม่ต้องแกะออก
มมีการห่อ
นี่นะมันงามอยู่
สวัสดีครับมื้อนี้ช่องบ่าวเม้งสิพามา เที่ยวบึงกาฬครับเขตติดต่อกับเพื่อนบ้านเฮาฝั่งซ้ายครับ เมืองปากซันครับบ่ได้มาหยังนะครับมาเก็บบักเขือเล่น อยู่ริมโขงครับ อืมบักเขีย
โอ้ย
งามคักงามเนี่ยบักเขียริมโขงเดี๋ยวเอาโหลดบ่ต้องเด็ด พอ
เอาข้างอันท่านี้นะใส่กันก็บ่อันนั้นแหละแต่มันสิเป็นอะไรแล้ว มันให้มีแยกนะทางในไปตัด มันทมกันน้อย นักหลายแล้วบ่ เท่นี่ เดี๋ยว
ถ่ายรูปไหม
บ่ไทย YouTube อย่างเดียวนี่บักเขีย
เอาพี่เอา
เอาโลดเอาโลดมันครับบักเขียไง
เอาไปเกลือเป็ดเกลือไก่จะซอยให้ไก่กินไปได้ยูทูบ
อันลงในช่อง YouTube เลย ครับ เสื้อว่าซองบ่าวเม้ง
บ่าวเม้ง
แล้วสิลงเออนี่มึงบุ้ย
กันลำมันแตกหมดแล้วเนี่ยมันเหลือ
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาให้หมด
อันหน่อยๆเลย
หน่วยสิเอาเพิ่มสิไหนเด้
มันก็เหลือแต่อันเล็กๆเนี่ยมัน
ค่ะต้มกิน
เนี่ยมันแบบว่า มันแตกเบิดแล้วมันเหลือสำนิท
นั่นละเอาเรื่องเดียวมีประโยชน์เบิดครับสำหรับเฮา
แม่นซะเอา แนวมันนี่เอาไป
เจ็บ เจ็บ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 
มาพริกกันนะคะไปกินได้ไหม
เออยางพัฒนาถอดเกือบรถ
โอ้ยมันก็จะเป็นอันนี้สิ
เป็นยัง
รองเท้าเธอ เก็บมาเลยเก๊น่ะนะเห็นบางคนลายเลย
ตัดกับดึงกับสิลุดคือกันหั่นตัวนะ
มันสิซี่บาทนี้ เก็บเอาเลย
ไอ้ได้ถ้าสิได้เก็บ มาสิสิ
คุณไปเก็บเอาคุณคุณไปเก็บเอา
ถือดอก
อันน้อยอันบัก
มันก็บ่ตายย้อนเนาะ
นี่มาเก็บพี่ มึงเอารถครับเอ่อ
พี่มาพี่อันนี้กินกับอันนี้กินกับแหนมเนืองโอ้โหเข้ากันเลย
ริมฝั่งโขง มันกระนามันริมฝั่งโขง
นี่ก็ริมฝั่งโขงก็ดูไปสินู่นนู่นนู่นฝั่งลาวนู่น
เมียงปากสั้น
ปากซันไม่ใช่ปากเซ
ใส่เสื้อละ
สาวเล่าไต่เฮ็ดบาดหัวใจของอายแท้เอ
นี หมักพริกกินกับ
คิดฮอดผู้สาวปากสั้นบ่แม่นปากบ่แม่นปากเซ่
ส้ม นี่เอาไปกินกับอันอะไรนะ กินกับส้ม ผู้ใดอยากกิน
เบิ่งบักเขียบันพูนพูนไปเก็บบักเขีย
ปุ่นมะเขือลายแท้ โอ้ยดูดิความไม่ได้นะฉันคัน
ผ้าผ้าผู้เฒ่ายำเกลือก็บ่ขาด
นี่ บักพริก ผู้ใดต้องการบักพริก จีเด็ดไปฝาก
ต้องเอาไม้มาซักไอ้เด็ก
ข้างหลังนี่ซุ่มมะเขือเทศใหญ่เนี่ยซุ่มมันสิชุกเหนียวเลยนี่
ลงมาฝนตกเราต้องแบบ
โอ้โหจักมาสิมามื้อนี้แล้วเอาน้ำลงเลยนี่น่ะ
ใช้อ้วนไหนเธอบอกว่าไปเอาตรงไหน นี่เขาต้องเอาแบบนี้เนี่ย
คุณแดงจึงคืออีเกียวอยู่พุ่น
เออนั่นแหละเอาไปเลย นู่นสีชมพูอยู่หนูตั้งเยอะน่ะ
ไป
นี่เราจะตัดให้ดู
ล้าน
ดูดิ งามแถะเนี่ย
เอายื่นมือไป
เสียดายของ
โอ้ปวดเอว โอ้ในอันนี้มันงามเลยตัวมันเฒ่าแล้วตัวนี้ยาย มันเอาไปตากแดดแล้วตัวนี้ยาย
ต้นหนึ่งพูดอะบิ้งพูดนั่นนั่นนั่นเอาแม่พูด
นี่มันตากมันเกิดแล้วด้วยนะ
เอาลงมา
โอ้พี่สองไว้นะคอยเห็นแล้ว ตั้งอุปุยังลุง
ปาดนี่ตัวเบิ่งนี่ห่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราสิห่อให้ตัวเบิ่ง
เว้าสบายใจเนี่ย
เอาเด็กอันรีวิวแบบแนวห่อผักแบบบ่เหี่ยวนี่บ่ต้องใส่ถุง
ขึ้นหูมึงแกะ
นี่เบิ่งนี่ใส่
มือบ่แข็งแรง
ต้องใส่ก้านกล้วยเด้นี่
มันแดดเนาะ เอาใส่ ใส่น้ำห้องมา
ใส่แบบ
นี่ใส่จังไดบัดเฮ็ดจังไดเฮ็ดเบิ่งกันน่ะ นี่ใส่น้ำห้องนี่ สิบมื้อก็บ่เน่า <laughs> บอกเลยว่า
ใส่บ่ละเต็มหมดไปนี่
เต็มแล้ว
แล้วก็งัดไว้นะเห็นบ่นะ
เอาไปมัดมันอันนี้นะ
มัดบัดมัดเออมัดบัดนี่นี่
ไปมัดไว้
นี่คือ
ใส่เอ็กเอาเฮ้ย
การห่อผักใส่บัดนี้
หลายก่อนเอามาเร็วๆเลย
เอาแกะ จะได้มือแข็งๆมาแกะดูลูกมา
นี่เนาะ หยวกมันได้กินได้นะอันนั้น
มันมีลูกไปล่ะ
เอาไปแกง
แกงใส่ไก่
เสื่องมันอยู่บ่ กูบ่ได้เสื่องมัน เอา เอามีดมาปาดตรงนี้ออกมา
มีใส่ละ
เอามีดนั่นดวงนั่น
แม่นบ่
เอาไหมไอ้คิวเอา
มัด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 มันนี่นะ
หยวกมันบ่
เอาปาดปาดเถอะปาด
ไม่ปาดเลย